สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกโมงเช้าครับ คิวหน้าเงินอะไรเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ กดเงินสดได้ไหม ดูรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คิวหน้าครับวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ เงินร้อยบาท ห้าสิบ บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้สูงอายุตามเกณฑ์นะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีได้ หนึ่งร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้า สิงหา ผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อปีได้ ห้าสิบ บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้สูงอายุ สิบห้า สิงหา เป็นเงิน ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ของเดือนมิถุนายน หกห้า นะครับ วงเงินนี้เป็นวงเงินกดเงินสดได้นะครับ สะสมในบัตรได้ ผู้ที่ได้ หนึ่งร้อย บาทกดเงินสดวันที่ สิบห้า สิงหาได้เลยนะครับ ส่วนผู้ที่ได้ ห้าสิบ หากยังไม่มีเงินอื่นมารวมให้เป็นร้อยก็รอไว้รวมกับเดือนต่อไปเป็นร้อยจึงไปกด เพราะเป็นวงเงินที่กดเงินสดและสะสมในบัตรได้ กดตอนไหนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ